สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel อาจารย์ต๋องคามา tarot นะครับ ผมอาจารย์ต๋องนะครับ ก็เข้ามาสู่การทำนายดวงนะฮะ ประจำเดือนกรกฎาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ จะเป็นการทำนายแบบ general reading นะฮะ ก็คือจะเป็นในส่วนของการงาน การเงิน สุขภาพ ความรัก แล้วก็แนะนำในส่วนของเกร็ดการทำบุญ และมีเลขนำโชคให้คุณลองไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทายให้ด้วยนะครับ การทำนายนี้สามารถฟังได้ทั้งลัคนาและราศี สามารถฟังทั้งสองอันก็ได้นะคะ เพื่อความแม่นยำมากที่สุดนะครับ การทำนายนี้ไม่ใช่การทำนายที่ระบุไปในดวงชะตาของใครคนใดคนหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นจะมีบางท่านมาบอกว่าตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อันนี้ต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชม ในส่วนของเรื่องดีๆ รับฟังไว้นะครับ ให้มันเป็นพลังบวกให้กับตัวท่านนะครับ แต่ว่าถ้าอันไหนมันฟังดูแล้วดูเครียดดูน่ากังวลใจ ให้คิดซะว่าผมเล่านิทานให้ฟังขำๆ อย่าไปคิดอย่าไปวิตกกังวลกับมันมากนะครับ ลองเข้าสู่การทำนายดวงกันดีกว่าครับ ประจำเดือนนี้ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีชาวลัคนา ราศีพิจิกนะฮะ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบ หก สิบหก พฤศจิกายนจนถึงวันที่ เอ่อ สิบห้า ธันวาคม ลัคนาราศีพิจิกเป็นอย่างไรบ้างเอ่ย มาอธิษฐานไปพร้อมๆกัน ใบแรก King of Swords ครับ Ace of Pentacles King of Pentacles The Tower Prince of Cups The Moon The Chariot สุดท้ายครับ Three of Wands อ่ะ มา ในส่วนของเดือน เอ่อ <coughs> กรกฎาคมชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ น่าจะมีเรื่อง ยิ่งใหญ่ บางอย่าง หลายอย่างเลยดีกว่า น่าจะมีเรื่องยิ่งใหญ่หลายๆอย่างเกิดขึ้นนะครับกับคุณค่อนข้างที่จะ impact กับตัวคุณส่งผลกับคุณค่อนข้างที่จะเยอะอยู่พอสมควรนะครับ เอ่อเรื่องงงเรื่องงานเนี่ยผมมองว่าน่าจะ ต้องอยู่ในสภาวะที่ เหนื่อยอยู่พอสมควรเลยล่ะนะครับในส่วนของเรื่องงานของคุณนะฮะในช่วงนี้ก็เตรียมเนื้อเตรียมตัวไว้ให้ดีๆแล้วกันว่าอาจจะต้องรับผิดชอบหรือเสริมเพิ่มเติมอะไรบางอย่างเกิดขึ้นแล้วก็มีภาระอะไรบางอย่างหนักอึ้งกับตัวคุณเช่นเดียวกันเตรียมเนื้อเตรียมตัวไว้ให้ดีๆนะครับมันอาจจะเป็นโอกาสที่ดีในส่วนของเรื่องงานแต่ว่ามันก็ต้องแบกแลกมากับ ภาระอะไรบางอย่างเช่นเดียวกันนะครับเอาใจช่วยนะ ในส่วนของโอกาสดีๆคุณช่วงนี้พยายามทำงานแล้วพยายามเสนอไอเดียนะครับให้ผู้ใหญ่รับรู้ให้คนรอบข้างรับรู้ว่าเออเรามี attitude ดีๆมีความคิดดีๆ นำเสนอได้นำเสนอเลยนะครับจะยิ่งทำให้คนรอบข้างเนี่ยเห็นเราว่ามีศักยภาพในการทำงานค่อนข้างที่จะมากนะครับท่านใดที่ เอ่อมีแผนในส่วนของเรื่องการลงทุนการทำธุรกิจนะครับโดยเฉพาะการที่ทำธุรกิจเอา นำเข้าหรือส่งออกนะครับจะยิ่งทำได้ค่อนข้างดีมากๆในช่วงนี้นะครับธุรกิจจะไปได้สวยแล้วก็ ในส่วนของช่วงปลายปลายเดือนเนี่ยต้องระมัดระวังในส่วนของเรื่องการงานหน่อยอาจจะมีเรื่องบางอย่างเขาเรียกว่าเร่งด่วน เออร์เจนต์ ตลอดเวลาทำให้ตัวคุณรู้สึกเหนื่อยหน่ายใจกับเรื่องงานที่ต้องมานั่งรับผิดชอบแบบกระทันหันทำให้ตัวคุณรู้สึกสภาวะหงุดหงิดไม่สบายอกไม่สบายใจอย่างนี้เกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันตรงนี้ต้องระวังไว้หน่อยก็จะดีนะครับในส่วนของเรื่องเนื้องาน สิ่งที่คุณกำลังรอคอยสิ่งที่คุณกำลังถวิลหาจะได้รับ คำตอบนะครับแต่ว่าเป็นคำตอบที่ไม่ค่อยสู้ดีนักเพราะฉะนั้นเผื่อใจไว้บ้างในบางมุมบางโอกาสนะครับสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันกำลังคลุมเครือสิ่งที่คุณกำลังหาคำตอบน่ะ อย่าเพิ่งไปเร่งอย่าเพิ่งไปรีบร้อนอย่าเพิ่งไปอยากจะแบบได้คำตอบตรงนั้นมากมายนักนะครับให้แบบมันแบบชัดแจ้งมาก่อนหรือมันมีการที่เอ่อ เขาเรียกว่าแบบแจ้งมาอย่างชัดเจนก่อนแล้วค่อยแบบเออรู้สึกแสดงความรู้สึกอะไรไม่ใช่ว่าแบบโหนู่นนี่นั่นแล้วคุณแบบผงผางออกไปล่วงหน้าอะไรเงี้ยช่วงเนี้ยไม่ควรโดยเฉพาะกับพวกข่าวลืออะไรบางอย่างเนี่ยอย่าเพิ่งตื่นตูมมากจนเกินไปนะครับ เอ่อต่อมานะครับเป็นในส่วนของเอ่อคนที่ตกงานอยู่นะครับมีเกณฑ์ที่จะ ได้งานนะครับแน่นอนนะครับถือว่าได้งานที่ดีเงินดีนะครับค่อนข้างที่จะโอเค มากๆเลยนะครับแล้วก็ใครที่เป็นเจ้าของกิจการอย่างที่ผมบอกเหนื่อยหน่อยนะแต่เงินก็มากเช่นเดียวกันน่าจะมีข่าวดีในส่วนของเรื่องทิศทางเกี่ยวกับพวกตรงนี้เช่นเดียวกันนะครับ ต่อมาเป็นในส่วนของเรื่องการเงินนะฮะการเงินสำหรับชาวลัคนาราศีตุลเอ้ยขอโทษทีพิจิกนะครับพิจิกเนี่ยในช่วงเดือนนี้ค่าใช้จ่ายค่อนข้างที่จะหมดไปนะครับเกี่ยวกับเรื่องการดูแลบ้านซ่อมแซมบ้านหรือบำรุงบ้านนะครับ อย่างที่สองเรื่องรถเรื่องราเช่นเดียวกันค่อนข้างที่จะมีค่าใช้จ่ายที่มันค่อนข้างที่จะสูงเตรียมเนื้อเตรียมตัวไว้เถอะนะครับว่ามันอาจจะมีค่าใช้จ่ายอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะครับโดยเฉพาะเรื่องแบบการเปลี่ยนยางเปลี่ยนช่วงล่างอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างที่จะสูงอยู่พอสมควรนะครับ ถ้าท่านใดที่คุณพ่อคุณยังอยู่ผมมองว่าช่วงนี้คุณพ่อคุณอาจจะมีเกณฑ์การเจ็บป่วยอะไรบางอย่างเกิดขึ้นต้องดูแลท่านให้ดีๆนะครับโดยเฉพาะเกี่ยวกับพวกเบาหวานความดันหรือว่าโรคตามวัยนะครับอืมลองไถ่ถามสุขภาพท่านบ้างนะฮะในบางมุมบางโอกาสก็จะดีนะครับ เอ่อต่อมาเป็นสุขภาพของตัวคุณบ้างดีกว่านะครับสุขภาพของตัวชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยผมมองว่าน่าจะมีปัญหาในส่วนของเรื่องบ่าคอไหล่นะครับระมัดระวังหน่อยนะฮะอาจจะเป็นการนั่งทำงานนานๆออฟฟิศซินโดรมอย่างนี้เกิดขึ้นนะครับก็ดูแลร่างกายตัวเองด้วยนะครับใช้ร่างกายถนอมถนอมหน่อยนะครับงดปาร์ตี้งดสังสรรค์ได้บ้างก็ดีในช่วงนี้นะครับเอ่ออีกอย่างนึงเนี่ยชาวลัคนาราศีพิจิกช่วงนี้จะค่อนข้างที่จะนอนดึกพักผ่อนไม่เพียงพอพักผ่อนไม่เต็มอิ่มนะครับต้อง เอ่อหาโอกาสนะครับไม่ใช่หาโอกาสก่อนนอนเนี่ยควรจะหานมดื่มหรือว่าหากิจกรรมอะไรบางอย่างทำที่ ให้ร่างกายมันผ่อนคลายก่อนนอนนะครับก่อนที่จะนอนได้จะยิ่งดีนะครับเพราะว่าแลดูแล้วคุณเหมือนมีสภาวะเครียดหรือว่าวิตกกังวลอะไรหลายๆอย่างอยู่พอสมควรแต่ว่าเอ่อควรจะ พักผ่อนด้วยอ่ะไม่ใช่ว่าเครียดหรือบางท่านจนถึงขั้นเป็นซึมเศร้าเลยอย่างเงี้ย ไม่สนุกนะ <laughs> เป็นแล้วไม่สนุกจริงๆต้องดูแลร่างกายตัวเองเยอะๆนะครับแล้วก็ท่านใดที่ยืนนานๆนะครับช่วงนี้มีปัญหากล้ามเนื้อเกี่ยวกับช่วงขาแน่นอนต้องระวังหน่อยนะครับ ระวังในส่วนของเรื่องอุบัติเหตุการขับรถขับราให้ดีๆนะครับโดยเฉพาะการขับรถในในแบบธนาเอ่อสถานที่ที่คุณไม่คุ้นเคยไม่เคยไปนะครับอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ในช่วงนี้นะครับอืม ต่อมานะฮะเป็นส่วนของเรื่องความรักกันมากดีกว่า ความรักสำหรับคนโสด ชาวลัคนาราศีพิจิก เป็นอย่างไรบ้าง ลัคนาราศีพิจิกช่วงนี้นะ เอ่อคนโสดเลยเนี่ยผมมองว่า คุณยัง ไม่พร้อมนะฮะผมต้องใช้คำว่าไม่พร้อมเลยล่ะที่จะมีใครในช่วงนี้ ก่อนหน้าคุณอาจจะได้เผชิญกับเรื่องความรักไม่ค่อยดีหรือว่าปัญหาในส่วนของเรื่องความคิดความซึมเศร้าของตัวเองนะครับพอมีคนใหม่เข้ามาก็อาจจะเป็นคนที่ลักษณะอัตลักษณ์ไม่ถูกใจไม่ชอบ แล้วก็อาจจะนิสัยไม่ตรงกันพอคนที่เขาเข้ามาจีบคุณคุณก็เลยเลือกที่จะอืมอยู่คนเดียวไปก่อนดีกว่ายังไม่แฮปปี้กับการที่จะมีใครในช่วงนี้ enjoy การใช้ชีวิตคนโสดไปก่อนก็ได้ครับ ถ้ารู้สึกว่าใครที่เข้ามาแล้วเขาไม่มาเติมเต็ม บางอย่างให้กับคุณหรือว่ามาแล้วยังเป็นภาระทัศนคติลบๆให้กับตัวคุณอยู่คนเดียวไปก่อนจะดีที่สุดนะครับ ต่อมานะฮะเป็นในส่วนของเรื่อง คนที่สถานะ complicated กันมากดีกว่า คุณรู้สึกไม่ค่อยชอบกับสถานะที่มันเป็นอย่างนี้แล้วคุณอยากจะชัดเจนกับเขาแต่ว่าตัวเขาเองก็อาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างซึ่งคุณคิดพินิจพิเคราะห์แล้วเนี่ยว่าแบบเอออยากจะให้มาชัดเจนคุณรู้สึกว่าในบางครั้งบางอารมณ์เขามีใครหรือเปล่าเขาคบเราคบซ้อนหรือเปล่าเขาถึงไม่กล้าที่จะเปิดใจ คุณควรที่จะพูดจาหรือชัดเจนกับเขาหรือพูดไปเลยว่าคุณต้องการสถานะที่แบบเออชัดเจนอะไรบางอย่างเกิดขึ้นมาอย่างเงี้ยนะฮะ เขาก็จะโอเคกับคุณ แล้วก็เอ่อตกลงปรงใจให้มันโอเคไปในทิศทางที่ มันดีขึ้นนะครับอันนี้เอาใจช่วยนะครับสำหรับท่านใดที่แบบยังยังอยู่ใน status ที่มันคลุมเครืออยู่นะฮะ ต่อมานะครับ คนที่ มีครอบครัวแต่งงานแล้ว ว่าทำไมช่วงนี้เจอแต่เรื่องรักซ้อนกันเกิดขึ้นจังเลยล่ะ คุณน่าจะมีปัญหาอะไรบางอย่างเกิดขึ้น หรือว่ามีบางอย่างที่มันไม่ถูกอกถูกใจ อันนี้ต้องระมัดระวังไว้ให้ดีๆนะครับ บางมุมบางอารมณ์คุณมีขั้นถึงขั้นที่แบบว่าอยากจะเลิกรากับคน รักของคุณไปเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ตัดสินใจดีๆนะ เพราะว่าแลดูแล้วคุณก็เหมือน อย่างที่ผมบอกมันอาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างที่เข้ามาคาราคาซังทำให้ตัวคุณรู้สึกว่าไม่ค่อยแฮปปี้มานานแล้วแหละ แต่ว่าน่าจะต้องมีบางอย่างที่ทำให้คุณแบบตัดสินใจฟันชึบฟันขาดไปเลยอะไรในช่วงนี้เช่นเดียวกัน ไม่ว่าสิ่งที่คุณจะตัดสินใจอะไรยังไงอย่างเงี้ย ผมมองว่าคุณน่าจะคิดและเลือกมาดีแล้วนะครับ อืม เอาใจช่วยนะฮะ ต่อมานะครับ เป็นในส่วนของคนที่เลิกลากับคนรักไปแล้ว ผมมองว่าตัวคุณตั้งแต่ ก้าวออกมาจากจุดๆนั้น คุณแฮปปี้กับตัวเอง มากขึ้น รักตัวเองมากขึ้น ใช้ชีวิตอยู่ได้ด้วยตัวเองได้ คุณรู้สึกว่า พอตัวคุณเองออกมาจากจุดๆนั้นแล้ว ฉันก็มีความสุขเพิ่มเติมมากขึ้น สนุกกับงาน สนุกกับเงิน ใช้จ่ายอยู่คนเดียว ได้มีโอกาสได้ไปทำสวยให้ตัวเองเพิ่มเติมมากขึ้น ทำอะไรหลายๆอย่างให้ตัวเองดีๆมากขึ้น ถือว่าน่าจะมีทิศทางค่อนข้างที่จะโอเคมากขึ้นแล้วแหละ คุณ move on มาได้ไกลละ ถือว่าน่าจะเป็นในทิศทางที่มันค่อนข้างที่จะดีสำหรับเรื่องความรักของคุณนะครับ อ่ะ เรามาดูในส่วนของ ไพ่ Oracle จะแนะนำเรื่องความรักของคุณยังไงบ้าง มองโลกในแง่บวกเข้าไว้ครับ โดยเฉพาะในส่วนของเรื่องความรักแล้วก็เรื่องการใช้ชีวิตนะครับ สิ่งดีๆ สิ่งต่างๆ ถ้ายิ่งคุณ เอ่อ พูดหรือคิดในสิ่งดีๆ จะดึงดูดในส่วนของพลังบวกเข้ามาในชีวิตของคุณ นะครับ แล้วก็ เอ่อ เหมือนการโพสต์อะไรบางอย่างลงโซเชียลเนี่ย ถ้ายิ่งคุณไปนั่งโพสต์ในส่วนของเรื่อง negative นะครับ เรื่องภาพลักษณ์ที่มันไม่ค่อยดีเนี่ย คนอื่นเขาก็จะมองบางอย่างที่ไม่ดีกับตัวคุณด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามนะครับ พยายาม เอ่อ พูดเขียนสื่อสารอะไรบางอย่างในเชิงที่มันสร้างสรรค์และดี อันเนี้ยจะนำผลพลังบวกอะไรให้บางอย่างกับตัวคุณด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็สิ่งที่บางอย่างที่มันไม่ค่อยแฮปปี้นะครับ พยายามปล่อยมันไปนะครับ จะดีที่สุด นะครับผม อ่ะ เรามาดูในส่วนของเรื่องเลขนำโชคกันมาดีกว่า เลขนำโชคชาวลัคนาราศี พิจิกมีเลขอะไรบ้างเอ่ย โอเค เลขที่ออกนะครับ มี เลข หนึ่ง มีเลข สี่ มีเลขเจ็ด มีเลขหก นะครับ มีเลขเก้า เด่นนะฮะเด่นที่เจ็ด เด่นที่หนึ่งเด่นที่เก้านะครับลองไปเสี่ยงโชคกันดูนะครับแล้วก็เลขที่มาจากความฝันของคุณจะนำโชคมาให้นะครับผมเพิ่มอีกเลขหนึ่งเลขแปด อืมลองดูนะครับลองไปเสี่ยงโชคกันดู อ่ะ สำหรับท่านใดนะครับที่อันนี้ผมแนะนำเกร็ดการทำบุญให้กับตัวคุณในช่วงนี้ละกันสำหรับท่านใดที่ทำบุญนะครับผมแนะนำให้คุณเติมน้ำมันตะเกียงนะครับเสริมพลังบวกนะครับให้กับตัวคุณเยอะๆนะครับเสริมพลังนะครับให้มันโชติช่วงนะครับแล้วก็ทำบุญในส่วนของเอ่อ การสร้างโบสถ์สร้างเมรุเนี่ยได้จะยิ่งดีนะครับ อ่าแล้วก็ถ้าท่านใดที่ มีโอกาสหรือว่ามีกำลังทรัพย์นิดนึงไปหยอดต้องหยอดตู้ก็ได้ครับหยอดตู้ชำระหนี้สงฆ์หรือว่าบูรณะหรือว่าคุณจะไปบริจาคในส่วนของมูลนิธิที่เขาต้องการเงินที่แบบ ไปจุนเจือนะครับจะยิ่งดีมากๆนะครับผมอันนี้คือแนะนำเลยนะครับแล้วก็ท่านใดที่แบบเดินทางไกลๆไปต่างจังหวัดไปต่างที่ต่างแดนเนี่ย ไปทำบุญในจังหวัดหรือสถานที่ที่คุณไปเยือนได้ก็จะยิ่งดีนะครับโอเคประมาณนี้นะฮะสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับเหมือนเดิมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องไว้ให้ด้วยกดติดตามช่องไว้ให้ด้วยนะครับแล้วก็เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ